Denim Essence สวัสดีครับสำหรับใครที่มีกังวลในเรื่องของรอยยับบนกางเกง ไม่ว่าจะเป็นรอยยับจากการพับที่เป็นระยะเวลานาน หรือรอยยับจากการซักด้วยเครื่องซักผ้า แล้วเกิดรอยยับที่มันเลยตะเข็บกางเกงยีนทั้งสองฝั่งออกมานะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ มันไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแค่คุณสวมใส่เป็นระยะเวลา 2-3 วัน รอยยับตรงนั้นก็จะหายไปแล้วครับ เพราะว่าพอเราสวมใส่ มันก็จะเกิดแรงตึงตามสรีระร่างกายส่วนขาของเราพอเกิดแรงตึงผ้าก็จะยืดออก รอยยับตรงนั้นก็จะคลายตัว แล้วกางเกงก็จะกลับมาเข้ากับรูปทรงของขาของเราเหมือนเป็นปกติ อย่างเช่น Pigerworks 23 BA ที่มันเกิดรอยยับจากการพับเป็นระยะเวลานานตรงหน้าขา ผมนำมาสวมใส่แค่วันเดียวก็หายไปแล้วครับ หรือ Pigerworks 17 SRR Storm ตัวนี้ที่เกิดรอยยับที่มันเลยริมตะเข็บทั้งสองฝั่งจากอุณหภูมิความร้อนของเครื่องซักและเครื่องอบ ผมนำมาสวมใส่ 2-3 วัน รอยยับตรงนั้นก็หายไปเรียบร้อย และกางเกงก็เข้าทรงกับรูปขาของเรากลับมาเป็นปกติเช่นเดิมครับ ดังนั้นใครที่กังวลตรงจุดนี้อยู่ว่าจะแก้ปัญหายังไงดี ก็ไม่ต้องกังวลครับ สวมใส่ให้มีความสุข แล้วกางเกงก็จะกลับมาเป็นปกติครับ